ก็สูบอะครับ
สูบครับ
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 บางทีก็เครียดอะครับแล้วก็เหมือนกับเห็นเพื่อนสูบเราก็เลยสูบตามแล้วก็ บางมุมมันก็ดูเท่ด้วยอะ
ก็มันเครียดเวลาทำงานอย่างเงี้ยครับ
เครียดเรื่องเรียนแล้วก็อยู่กับเพื่อนไม่มีอะไรทำครับ
เริ่มแรกเลยเราก็อยากเท่ เห็นคนอื่นดูดเราก็ซื้อมาดูดบ้าง พอดูดไปมันทำให้เราติด มันเลิกไม่ได้
ก็ เห็นนะครับ
เห็นครับ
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 ก็เห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกับ เตือนไปก็แค่นั้น
ก็ กลัวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคิดเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวก็จะเลิก
ก็เฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรธรรมดา
ก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ถ้าเป็นผมเหรอ ก็คง ก็ไม่อยากให้เป็นนะครับ
โอ้ย ใครอยากจะเป็น แต่ว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะเลิก เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูดอยู่แล้ว
ผมคงจะเสียใจและไม่คิดดูดมันตั้งแต่แรก